แรมเข้าวงมาลูกนี้ครับ2ใบรับ2ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่ขาครับตีรับ3ครับได้อยู่1ฮะ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ เจอกับ นี่ครับพี่เกื้อทอรอครับ จับคู่กับจาแรมครับ โอ้โห บอกเลยไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับ พี่เกื้อ ทอรอลูกนี้เปลี่ยนครับ <coughs> น้องเก่งตีลูกนี้เขี่ยๆครับยังไม่ตายครับ จะตีซ้ำอีกหนึ่งใบครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับโดนครับ อาแรมยืนข้างสนามครับ เกลือทอรอครับ อาเกลือยกขึ้นมาลูกนี้ครับ นิ่มเหลือเกินครับ เอกบางใหญ่ครับส่ง น้องเก่งไปตีอีกหนึ่งใบข้ามหัวไปครับ เหลืออยู่2ใบครับ ทางครูนนท์นี่ของอาแรมนี่เหลืออยู่3ใบในมือครับ จะขึ้นคุม โซนอยู่ตรงไหนครับลูกนี้หลุดโซนไปเยอะเลยครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ พี่เอกลูกนี้จะทำยังไงครับถ้าไม่ซบนี่โดนไล่แน่นอนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ คุมโซนได้ดีครับ แต่ดูแลโอกาสโดนไล่สูงครับอาแรมเข้าวงมาลูกนี้ครับ2ใบรับ2ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่ขาครับตีรับ3ครับได้อยู่1ฮะ นี่ครับไว้ใจไม่ได้เอาตีตัวเองออกอีกครับโอ้โห2นะฮะ เข้าเอา3ดีกว่าครับอาเกื้อบอกนิ่มๆครับ3คะแนนครับตอนนี้นำไป5-0ครับได้แต้มต่อ2แต้มครับ